เจ้าเป็นวิ่งไปซับโอ้ยไอ้ลูกเอ้ยรอดตัวไปลูกตลอด ลูกอยู่ซ้อมกีฬานี่เองแม่ไม่เข้าใจหนู เจ้าเหมียววิ่งเข้าไปตุ้มนี่ จังหวะปัดไม่ครับแต่ปัดไม่ออกครับลูกมันแรงนิดให้ต่างมาแล้ว กินซื้อเบียร์หมดแต่เมื่อคืนแล้วเหมือนกัน ยังไงก็กินมากันเจ้าแป้งเจ้าแป้งยิง ไม่พลาดครับ คุณพ่อเดินทางมาให้กำลังใจน้อง ให้แก่ลูกครับลูกสาวขอโทษครับ ซันนี่ว่าไงซันนี่วิ่งไปถึงซับ เข้าเหมือนไงครับลูกที่สองของ พัน
ใครแพ้5 บาทนะ โค้ชขวาประตูนะลองซ้ายประตูนะ
เจ้าอีทวิ่งไปว่าไงจับซันนี่เจ้าอีทโอ้ย ยิงประตูลัมปี้ครับลูกนี้ ยิงข้างล่างไม่เข้าครับขอข้างบนแล้วกันเจ้ายิงเองเจ้าลูก ลุงชีวาครับผู้ช่วยหมู่18ของเราวิ่งสับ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 ไปลุกบวก โอ้ย มันเหมือนเขาลูกกันเลยนะลอยครับมาดูนี้พบกับซันนี่ซันนี่เลยซันนี่เอา ชนเสาตาซ้ายครับไปกระดอนเสาขวาครับยังไม่ข้ามเส้นครับ เลี้ยงฟรีทั้งวันเลยมันก๋วยจั๊บนะครับอร่อยมากครับขอบคุณมากมายครับสำหรับผู้ช่วยทีมกับอบตยอดนะครับขอบคุณครับโครงการดีๆทั้งนั้นจุ๋มเจ๊งดูนี่ ไม่เอาเหมือนรู้กันอีกแล้วอ่ะเหมือนรู้กันอีกแล้วอ่ะ เจ้าโบครับถอยมาประมาณ49เจ้าโบวิ่งไปเจ้าโบซับซับตรงนี้ ตัวผู้สาประตู หนูทิพย์เจ้าเดิมครับท่านสมาชิก หมู่14ของเราครับพี่ทิพย์นั่นเอง พี่ทิพย์น่ารักของน้องๆนะครับเนี่ย ร้านค้าแกสามารถเซ็นได้นะครับเนี่ย ผมไปโคบแดนทีไรผมเซ็นร้านพี่เขาตลอด
ตามนั้น อ่ะตอนนี้
พี่ทิพย์วิ่งมาแล้วครับพี่ทิพย์ว่าไง เอา จังหวะสองมาพี่ทิพย์วิ่งเข้าไปพี่ทิพย์เข้าไปแล้วโอ้ ผู้นำชนะพา